อ๋อวันนี้เป็นเกมจับลูกปิงปองนะครับร้านโบ๊ทกระลาดนะ
โอเคครับผมเราทราบแล้วว่าเกมเราจะเป็นเกมอะไรนะครับ
ลูกยี่ลูกลูกยี่สิบบาทนะเนี่ย
โอ้โหพี่เล็กแน่ทิ้งน้องเข้าไปขนาดนี้
อันนี้คือนะฮะ Scooter ลายตอนไหนมาดีเจเจนะครับโอ้
อ่าขอบคุณมากจริงๆที่บอกว่าที่สำคัญที่สุดคือมานั่งตรงนี้เลยผมเรียกว่าน่ารักที่สุดในกลุ่มที่มาในทุกประเภท
เป็น โตให้คุณครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ร้านนี้ขายดีเนี่ย
เฮียจริงปะเนี่ย
มันอยู่ที่หน้าตาพี่มันอยู่ที่หน้าตามันอยู่ที่หน้าตาแบบอะไรนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะ ขายเหรอจะขายเหรอ ต้องจับต้องจับอ่ะต้อง
พี่
สวยครับไม่สวยครับ
จับอ่ะ
พี่ครับพี่มีสัมพันธ์กับพี่อะไรกับเขาหรือเปล่าพี่
เอาตามมาเช็ค พี่เต้
เห็นคุยกันที่กระชากเหลือเกินบอกให้ชาวบ้านเขารู้บ้างดิ
ค่ะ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 
โอเคนะครับตอนนี้ก็ คนเยอะขึ้นแต่ว่า
โอ้โหคนเยอะมากนะคุณป๋องเนาะ
ใช่แต่ว่าทำไมถึงไปอยู่กันตรงนู้น
เพราะว่าเรากลุ่มกลุ่มกำลังอายอยู่
รู้แล้วค่ะ
ไม่เป็นปกติของอาร์ต
โทษนะคะ
อาร์ตใครกลับมาก็เลยแบบว่าเฮ้ย ง่ายกูต้องอยู่กับเพื่อนกูเพื่อนกูไปไหนกูไปด้วย
ไอ้เธอมันคือนางแมวโยกตรงวา
ไปนะคาตะไปไป
เออ
ไปไปโอ้ยแปดร้อยบ้ากูขอหกร้อยเฮ้ย
แม่กูดำเมือกเลยสิ
ของ
โอ้คนนี้เบิ้ลนะเนี่ย
ของดีเมืองชลบุรีครับ
คุณเล็กคุณพูดไม่ถูกต้องเอาละครับอะไรครับนากาตะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดบันเทิงของผู้ชายหล่อๆก็ไปเที่ยวเพื่อไปดูไปดู ถ้าเกิดใครไม่สนใจหรือว่าอะไรเงี้ยไม่เป็นไรไม่ต้องคุยกับผมแต่ถ้าเกิดสนใจเนี่ย
โอ้โห
นำเคลียร์ได้
ตังค์ไม่ให้ด้วย
เคลียร์นะครับน้ำเคลียร์เนี่ยเคลียร์ทุกอย่างโดยเฉพาะนากาตะนะครับ
โอ้
มันไม่โฟกัสอ่ะ
เอาเรื่องพี่เล็กเอาเรื่อง
มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้เรามีเกมอีกเกมหนึ่งอ่าใครยังต่อหรือว่าเรากินเบียร์กันก่อน
จริงๆ ไม่โฟกัส เอ้ากูตอแหละทำอะไรล่ะ
ตอนนี้